ปกติแล้วไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่จะต้องใช้เงินลงทุนและการลงแรงอย่างมหาศาล แต่ที่ Shopgenix เรามีการสร้างเส้นทางของโอกาสใหม่ๆ ให้คุณสามารถเลือกที่จะสร้างรายได้อย่างไม่มีขีดจำกัดค่ะ ทุกคนสามารถตัดสินใจเลือกวิธีการสร้างรายได้เอง และสามารถสร้างธุรกิจให้เหมาะกับวิถีชีวิตของคุณได้ค่ะ เมื่อคุณสมัครแอป Shopgenix ตำแหน่งแรกของคุณคือ User คุณจะได้รับคะแนนคืนจากการซื้อสินค้าและบริการผ่าน Affiliate โปรแกรมค่ะ สำหรับคนที่สนใจอยากทำธุรกิจ คุณสามารถทดลองเริ่มต้นได้ในตำแหน่ง Partner นอกจากจะได้คะแนนคืนจากการใช้จ่ายส่วนตัวแล้ว คุณยังจะได้ลิงก์แนะนำเพื่อให้เพื่อนมาลงทะเบียนและดาวน์โหลด เพื่อใช้จ่ายผ่านแอป Shopgenix เมื่อเพื่อนของคุณซื้อสินค้าหรือบริการ ผ่านร้านค้าพันธมิตรต่างๆ ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำหลากหลายประเภท ผ่าน Affiliate โปรแกรม รวมไปถึงเมื่อจ่ายบิลค่าน้ำ ค่าไฟ หรือบริการต่างๆ เราก็ยังจะได้รายได้จากการที่เพื่อนใช้จ่ายด้วย เมื่อเพื่อนของคุณเริ่มเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ เพื่อนของคุณก็จะสามารถอัปเกรดเป็นตำแหน่ง Partner และคุณก็จะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทต่อการแนะนำหนึ่งครั้ง ต่อมาเมื่อ Gen หนึ่งของคุณทำการขยายทีมงาน ตัวคุณในฐานะที่เป็นผู้แนะนำจะได้รายได้อีกช่องทางหนึ่งคือ ค่าสอนงาน โดยคิดเป็นออเดอร์ที่ Gen หนึ่งสามารถทำได้ มีค่าสอนงานอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อหนึ่งออเดอร์ เช่น ถ้า Gen หนึ่งมีออเดอร์ หนึ่งพัน ออเดอร์ คุณจะได้รับค่าสอนงาน สองหมื่น บาท แต่ถ้าคุณยังเป็นตำแหน่ง Partner คุณจะได้รับรายได้แค่จากตัวเองและ Gen หนึ่งเท่านั้น ดังนั้นถ้า Gen หนึ่งของคุณไปขยายทีมต่อเป็น Gen สอง คุณจะไม่ได้รับรายได้จาก Gen สอง ถือว่าคุณพลาดโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากพลาดโอกาสนี้ คุณต้องก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง Founder เพื่อรับรายได้ตั้งแต่ Gen หนึ่งถึง Gen ห้า โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ เมื่อ Gen หนึ่งถึง Gen ห้า ซื้อสินค้าหรือบริการผ่านร้านค้าพันธมิตรต่างๆ ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำหลากหลายประเภท ผ่าน Affiliate โปรแกรม รวมไปถึงการจ่ายบิลค่าน้ำ ค่าไฟ หรือบริการต่างๆ คุณจะได้รายได้จากการที่ Gen หนึ่งถึง Gen ห้า ใช้จ่ายด้วย เมื่อ Gen หนึ่งของคุณอัปเกรดไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง Partner หรือ Founder คุณจะได้ค่าแนะนำที่มากขึ้น โดยเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงสองพัน บาท ต่อการแนะนำหนึ่งครั้ง สำหรับค่าสอนงาน คุณจะได้ค่าสอนงานตั้งแต่ Gen หนึ่งถึง Gen ห้า อยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ บาทต่อหนึ่งออเดอร์ และสุดท้ายคือตำแหน่ง Privilege เป็นตำแหน่งที่คุณมีโอกาสสร้างรายได้ นอกจากจะได้รับรายได้ที่สูงกว่า สอง ตำแหน่งที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ตำแหน่ง Privilege ยังนำคุณก้าวเข้าสู่ Passive Income อย่างเต็มตัว ซึ่งในตำแหน่งนี้ผลตอบแทนจะได้รับมากกว่าตำแหน่ง Founder เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณเลือกทางที่จะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จที่มากกว่า การอัปเกรดตำแหน่งเป็น Partner Founder และ Privilege เป็นการเริ่มต้นในการทำธุรกิจ ซึ่งการอัปเกรดตำแหน่งสามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เข้าไปที่เมนูบัญชีแถบล่างขวา สอง กดอัปเกรดตำแหน่ง ระบบจะพาคุณไปยังเซตอัปเกรดในหน้าแคตตาล็อกของแอปพลิเคชัน สาม เลือกเซตอัปเกรดที่คุณต้องการ สี่ แอปพลิเคชันจะเปิดหน้ารายละเอียดสินค้า เมื่อคุณอ่านข้อมูลครบถ้วน และตัดสินใจที่จะอัปเกรด ให้กดคำว่าซื้อเลยที่อยู่ด้านล่างสุด ห้า ให้คุณทำการซื้อสินค้าตามขั้นตอน และทำการชำระเงิน หก เมื่อระบบตรวจสอบว่าคุณซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการอัปเกรดเป็นตำแหน่งที่คุณเลือกไว้ทันทีค่ะ การอัปเกรดตำแหน่งในแพลตฟอร์มของ Shopgenix เป็นอีกวิธีการสำคัญในการสร้างรายได้ที่มากกว่าเดิม ซึ่งเหมาะกับการทำเป็นอาชีพในยุคปัจจุบัน ที่นิยมมีรายได้จากหลากหลายช่องทาง และไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหน ด้วยโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว ก็สามารถสร้างอาชีพกับ Shopgenix ได้เลยค่ะ